ตอนนี้เราก็อยู่กับต้นข้าวนะครับผม
อ้าวสวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานมากแล้วเราอะ
นานหลายปีแล้วรู้จักพี่เอกตั้งแต่ตอน17ตอนนี้ข้าวกำลังจะ25แล้ว
หลายปีแล้ว ตอนนี้อะ
หลายปีมาก
รู้แค่อายุน้องก็พอนะไม่ต้อง <laughs> โอเค
คูณสองคูณสอง
เฮ้ยคุณน้อยเกินไป ไปเดี๋ยวเราไปเดินถ่ายรูปกันแถวๆย่านอารีเนาะ
โอเค อืม
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง
เป็น ได้เลย
เนาะแต่งตัวไงวันเนี้ย
ไปกัน วันนี้คอนเซปต์คือ messy chic ได้ปะ
ได้ดูแบบชิวๆโอเคไปดูกัน
เออชิวๆครับผม
โอเคลองนะ1 2 3เดี๋ยวข้ามไปแป๊บนึง กินข้าวยัง มาเดี๋ยวอันนี้เอาครึ่งตัวแล้วกัน ข้าวพิงต้นไม้ได้อิงไว้ก็ได้ไม่ต้องพิงเยอะก็ได้เดี๋ยวเพื่อน โอเค อย่างนั้นนะครึ่งตัวนะ1 2 3พอเขามีพ็อปมา เดี๋ยวพี่ไปอยู่กลางถนนต่อมุมนี้ก่อน คนเราต้องมานั่งอ่านหนังสือริมถนนนะ โอเคเดี๋ยวถ่ายกดก็ได้มา เท่ๆเลย1 2 3ที่1 2 3อันนี้ก็ชื่อร้านอะไรนะ
แล้วเราก็
เลลาโบ ฝั่งนู้นก็สวยปะที่เป็นกำแพงอะ สลับกันเข้าไปก่อนเดี๋ยวพี่ตามไป โอเค ประมาณนั้น ชิวๆเลย เราก็จะ snap ไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3เอาขอหนังสือยกขึ้นมานิดนึง โอเค1 2 3ตรงนี้แหละแต่ว่าข้าวยืนริมๆนิดนึง โอเคเฮ้ยสวยสวย1 2 3เรียบร้อยขอนี่นะขอข้างนี้ โอเค สวยกว่า1 2 3แป๊บหนึ่งขอเข้าใกล้หน่อย1 2 3แป๊บนะ เอ้ยสวยสวยสวย สะพายกระเป๋าอย่างนี้เท่กว่าเนาะ
เออข้างว่างั้น
ดูชิลกว่า
ใช่ กูด
เอ้ยสวยสวยตรงเนี้ย1 2 3มาอันนี้เดี๋ยวให้น้องเดินข้ามถนนนะทุกคน หันมาเนี่ย
ทันปะ
ขอที่ดีขอที่
ได้ได้ได้
1 2 3
เปียกหมดแล้วเฮ้ยได้นะ
ได้ไหม
ได้
เป็นสาวเนาะโตแล้วอะ
โตแล้ว25แล้วนะ <laughs> ใช่
ใช่เหรอระวังรถ นี่เราไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ย
8 ปีแล้ว
จริงเหรอ
ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก
ใช่เหรอ
ตอนนั้นเข้า17กำลังจะ18
โอ้ย
ตอนนี้กำลังจะ25แล้ว
อ๋อโอ้เด็กเกิน
นี่
เออ เอออ๋อนี่คือซอย 5นี่เอาตรงนี้ไหม
โอเคงั้นหนูฝากหนูชอบ
ได้ครับ เหมือนเดินออกจากซอยอะไรเงี้ย เออเท่ๆเลย เนี่ยตรงที่เป็นประตูเหล็กอะประตูเหล็กหรือกำแพงสวยวะ ถ้าขอหนังสือได้ไหมเป็นพ็อป จะลองครึ่งตัว 1 2 3เฮ้ยเท่ดิ 1 2 3นี่กำแพงนี้ก็สวย มา ลองสิ1 2 3โอเคอย่างนั้นแหละใช้ต้นไม้ข้างหลังเป็นฉากเนาะ สวย1 2 3ขอเข้าใกล้นิดนึง1 2 3ข้าวลองเผลอๆกับต้นไม้เหมือนเมื่อกี้ก็ได้ เอาแค่หน้ากับแขนนิดนึงพอ1 2 3โอเค นี่แหละไปเดินไปเรื่อยๆ มันเป็นซอยหลักเหรอตรงเนี้ย
ซอยดอกไม้ไง แล้วมันก็เป็นซอยผ่านทะลุ
อ๋อ ทะลุไปเมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่
ดี ป่ะ ไอ้นี่ก็เท่นะกงกงเนี่ย สักอันไหมไป1 2 3ข้าว พิงให้หน่อยอิงให้หน่อยเอาข้างๆก็ได้ใช่
ไปไม่ถูก
อุ้ยข้าวต้องถอยไปมั้งอะนิดนึง โอเค1 2 3กลิ่นเหมือนฝนตก ใช่ไหม
ตกแล้วเหรอ
ตรงนี้ใช่ไหมถ้างั้นเราอันนั้นไหมดูเยอะสุดละ โอเค1 2 3ครึ่งตัวครึ่งตัว เฮ้ยเท่เท่ เดี๋ยวพี่จะไปอยู่ตรงนู้น ได้ไหม
ได้
โอเคโอ้ยสวยสวยหนึ่งสองสาม โอ้ยมุมก็ดีอ่ะขออีกทีดิตรงนั้นแหละ โอเคสวยสวยสวยหนึ่งสองสาม หนังสือหน่อยไหม แล้วก็ ยืนก็ได้ระวังตกสวยสวยครึ่งตัวหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งสอง สาม
แต่มันเปื้อนเนาะ
แล้วมัน ต้องถ่ายนะอ๋อมันก็บังพี่พอดี หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เดี๋ยวพี่ดึงครับ อ๋อสวย หนึ่งสองสาม สวยดี โอเคพอละ ไปกันดีกว่าอ๋อตรงนี้หน่อยไหม
ได้เลย
กราฟฟิตี้นะโอเคหนึ่งสองสาม เหมือนนักท่องเที่ยวเลยแบบเนี้ย วันนี้ก็จบแล้วนะครับผม
เราติดตามดูรูปกันด้วยนะคะ
ได้ ก็ ต้นข้าวนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับผม TONNKHA เดี๋ยวมี
เอ้ยฝากไอจีฝากไอจี
ขึ้นไว้ตรงนี้
โอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอ
ขอบคุณครับผม